insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ชวนคิด การไลฟ์สด การทำงานของอาจารย์ชัชชาติ แม้จะเข้าถึงง่าย ทำให้ประชาชนได้เห็นว่าผู้ว่ากรุงเทพมหานคร และข้าราชการทำงานได้คุ้มกับภาษีประชาชนหรือไม่ก็จริง แต่อาจเป็นดาบสองคม แสดงจุดอ่อนได้เหมือนกัน ช่วงราวๆตีสี่กว่าๆ เกือบตีห้าของวันที่หนึ่งสิงหาคม Facebook ส่งสัญญาณเตือนจากการติดตามเพจชัชชาติสิทธิพันธุ์ ผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ขวัญใจชาวกรุง บอกว่าเวลาดังกล่าว อาจารย์ทิพย์ออกไปวิ่งและไลฟ์สดอีกแล้ว ซึ่งนับเป็นตัวอย่างที่ดี อาจารย์ทริปอายุเกือบ หกสิบ ปี การรักษาสุขภาพร่างกายเป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะสิ่งที่อาจารย์พูดตลอด คือต้องเข้มแข็ง แข็งแรงเพื่อแก่ตัวไป ไม่เป็นภาระกับลูกชายคนเดียว คือแสนดีแสนปิติสิทธิพันธ์ เอาจริง เรื่องการดูแลรักษาสุขภาพของคนวัย ห้าสิบ กว่า เป็นเรื่องที่น่ารณรงค์ให้เห็นความจำเป็น เพื่อเมื่อแก่ตัวลงจะได้ลดภาระการที่ประชากรวัยแรงงานต้องไปดูแล เราพูดกันด้วยมิติเศรษฐกิจ ไม่ดราม่ากันเรื่องการตอบแทนบุญคุณ มีการลดปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพด้วย อาจารย์ทริปเป็นผู้ว่าขวัญใจคนกรุงเทพ เพราะนโยบายหลายอย่างมีสีสัน พูดง่ายๆว่าทำให้เมืองเป็นสีพาสเทลสวยๆ ด้วยนโยบายด้านความบันเทิงที่เข้าถึงได้ทุกชนชั้น ตั้งแต่เรื่องดนตรีในสวนมาถึงหนังกลางแปลง ที่ฮือฮากันว่าดึงบรรยากาศให้หวนระลึกถึงอดีต แบบที่บางคนออกจะงงๆ เพราะเป็นชาวกรุงเทพไม่ได้โตทันยุคหนังกลางแปลง หนังขายยา เอาเป็นว่าแทนที่จะระลึกมาเรียนรู้บรรยากาศความบันเทิงแบบอดีตก็แล้วกัน ผลงานชัดที่สุดของอาจารย์ทริปในตอนนี้จึงเป็นเรื่องการจัดการเทศกาล สิบสอง เดือน สิบสอง เทศกาล ผ่านไป สอง เทศกาลแรกแล้ว เดือนสิงหาคมนี้เป็นเทศกาลบางกอกวิทยา เน้นเรื่องการนำเสนอความรู้ นวัตกรรมต่างๆ ซึ่งเป็นเรื่องน่าจับตามองว่าจะได้รับความสนใจแค่ไหน เอาการเรียนรู้กับความสนุกสนานมารวมกันได้ และงานจะออกมาในรูปแบบอย่างไร ที่คาดหวังคือการที่งานนี้สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนในการเรียน ส่งเสริมให้สนใจในสาขาวิชาที่ประเทศไทยต้องการ ผลิตคนเข้าสายอาชีพที่ขาดแคลน คนชอบอาจารย์ทริปเยอะ แต่คนที่วิจารณ์การทำงานก็มี ซึ่งหลายคนก็บ่นว่าไม่อยากไปวิจารณ์ในอินเทอร์เน็ตเท่าไร เพราะกลัวแฟนคลับรุม ซึ่งมองว่าระวังรักเกิน รักมักทำลาย ติ่งแรงไปก็เกิดกระแสหมั่นไส้ตาม หรือกลายเป็นปัญหาต่างๆ ถูกบรรดาแฟนคลับหรือติ่งพยายามเบี่ยงให้มันเป็นสีพาสเทล เบี่ยงให้เป็นเรื่องที่อย่าหวังพึ่งผู้ว่า ทั้งที่ผู้ว่ามีอำนาจเต็มในการสั่งงาน มีเสียงจิกกัดมาเรื่อยๆว่า ตั้งแต่อาจารย์ทริปมาเป็นผู้ว่า คนกรุงเทพจำนวนหนึ่ง ดูมีความเข้าใจโลกมากขึ้น เช่น เมื่อก่อนฝนตกหนัก น้ำท่วมระบายไม่ค่อยทัน ก็ด่าผู้ว่าไปมุดหัวอยู่ที่ไหน พออาจารย์ทริปเป็นผู้ว่าเข้าใจกันขึ้นมาเชียวว่า สาเหตุที่น้ำท่วมกรุงเทพแล้วระบายได้ช้า เป็นเพราะกรุงเทพเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ และคนไม่มีวินัย ทิ้งขยะอุดตันทางระบายน้ำ เราต้องช่วยกัน เพราะผู้ว่าทำงานคนเดียวไม่ไหว อีกทั้งผังเมืองกรุงเทพก็วางไม่ดี ไปสร้างอาคารขวางทางระบายน้ำ เป็นปัญหาเรื้อรัง จึงอย่าโทษผู้ว่า ฟังแล้วอยากอนุโมทนาสาธุ เข้าใจกันง่ายทันที เมื่อเป็นอาจารย์ทริป แต่ถามว่าแล้วจะเอาอย่างไรกับหาบเร่แผงลอย ร้านอาหารรถเข็นข้างทาง บางที่ทิ้งอะไรลงท่อระบายน้ำ เห็นยุคผู้ว่าอัศวินด่ากันจัง ว่าพวกนี้สร้างปัญหาเรื่องการสัญจรทางเท้า สร้างปัญหาทัศนวิสัย มายุคอาจารย์ทริปกลายเป็นเข้าใจว่าคือการส่งเสริมเศรษฐกิจคนตัวเล็กตัวน้อย พวกรถเข็นร้านอาหารข้างทางนี่ตัวร้าย หลายร้านเอาโต๊ะเก้าอี้วางตามฟุตบาท ให้คนลงไปเดินถนนหลบเอาเอง ปรากฏว่าเจอมอเตอร์ไซค์วิ่งสวนเลน เสี่ยงชีวิตเข้าไปอีก เรื่องนี้นายสกลทีภัทยกุล พยายามแก้ไขเรื่องมอเตอร์ไซค์วิ่งทางเท้ากับสวนเลนในช่วงเป็นรองผู้ว่าถ้าต้องจัดการระเบียบไม่ให้กีดขวางคน ไม่ให้ทิ้งเศษอาหารจนกลายเป็นก้อนไขมันอุดตันท่อ ก็ต้องโซนนิ่งเหมือนสิงคโปร์ที่จัดเป็น hawker center ไปเลย เก็บค่าแผง มีระบบจัดการขยะ ห้องน้ำ ครบวงจร สายประชาธิปไตย ตอนนี้เหมือนไม่พอใจอาจารย์ทริปเท่าไหร่ เห็นคอมเมนต์ในอินเทอร์เน็ตบ่อยๆ ทำนองว่าผู้ว่ามัวแต่ประโลมโลกให้กรุงเทพ ทำให้คนกรุงเทพชักไม่ค่อยสนใจปัญหาเรื่องเยาวชนต้องโทษคดี หนึ่งร้อยสิบสอง ที่ยังถูกจับกุมคุมขัง ทั้งที่ยังไม่มีคำพิพากษา หรือแกนนำม็อบคนอื่นที่โดนคดีก่อนหน้านี้ไอ้จะนัดกันไปแสดงพลังในงานบันเทิงที่เขามีความสุขกัน เห็นจะโดนโห่ไล่ว่าเสรอ ขนาดนายจตุพรพรหมพันธ์กับทนายนกเขา นิติธรล้ำเหลือ จัดงานเรื่องเรียกร้องพลังงานราคาถูกที่ลานคนเมือง โผล่ไปรณรงค์ยกเลิก หนึ่งร้ ร้อยสิบสอง ยังโดนไล่ออกมาแต่เมื่ออาจารย์ทริปกำหนดพื้นที่โซนนิ่งให้มีการชุมนุมควรต้องขออนุญาตให้เรียบร้อยเพื่อการอำนวยความสะดวกและการรักษาความปลอดภัยและที่สำคัญคือไม่รบกวนผู้อื่น นโยบายโซนนิ่งการชุมนุมนี้อาจารย์ทริปเสนอมาตั้งแต่ก่อนลงสมัครผู้ว่าเชื่อว่าหลายคนโดยเฉพาะย่านดินแดงเบื่อเต็มทีแล้วกับม็อบใช้ความรุนแรงบนถนนหรือปิดถนนถ้าบอกว่าการโซนนิ่งเป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพเกินไปต้องบอกว่าถ้าปล่อยเพ่นพ่านเกินไปก็ละเมิดสิทธิเสรีภาพผู้อื่นถ้าอยากให้การเคลื่อนไหวทางการเมืองเป็นข่าวก็เห็นมีนักข่าวภาคพลเมืองช่วยรายงานผ่านโซเชียลมีเดีย เรื่องการไลฟ์บ่อยๆอาจารย์ทริปอธิบายทำนองว่าเป็นเรื่องที่น่าจะทำเพราะจะได้เห็นว่าผู้ว่ากรุงเทพมหานครทำงานได้คุ้มภาษีประชาชนหรือไม่แต่บางทีอาจารย์ทริปอาจต้องกลับมาคิดถึงเรื่องเนื้อหาที่ละเอียดอ่อนในการไลฟ์เพราะบางครั้งกลายเป็นการเปิดข้อมูลแบบผิดๆถูกๆต่อสาธารณชนและทำให้ข้าราชการประจำโดนด่าซึ่งบางเรื่องที่มีปัญหาไม่ต้องรีบออก action ในไลฟ์ก็ได้จะคุยกันก่อนไลฟ์ก็ได้ให้ข้อมูลถูกต้องครบถ้วนที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Daily News อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ